มึงมีอะไรจะพูดมึงก็พูดดิ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
กูสิต้องถามว่ามึงทำอะไร
กูทำอะไร กูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอะ
แล้วสิ่งที่กูเห็นคืออะไร
กูว่ามึงพูดไม่รู้เรื่องแล้ว กูจะกลับบ้าน
ใครอนุญาตให้มึงกลับ
มึงต้องบ้าไปแล้วแน่เลย
มึงสิที่บ้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โห วันนี้มึงเป็นอะไร กูกลัวนะ
ก็เพราะมึง ช่างเถอะ นอนซะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
กูจะกลับบ้าน
กูไม่ให้มึงกลับ และกูก็ยังโกรธมึงอยู่ด้วย ถ้ามึงไม่อยากให้กูโกรธไปมากกว่านี้นะ ก็นอนซะ
กูยังไม่ได้อาบน้ำ
ก็ไม่ต้องอาบ กูขี้เกียจลากคนเมาออกจากห้องน้ำ
สิ่งที่ฉันนั้นไม่เคยบอก
เลโอ
ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก
ถ้ามึงไม่หยุดพูดนะ กูจะหาอะไรมาปิดปากมึงแล้วนะ
เพราะฉันกลัวเธอพูดไปแล้วเธอจะเปลี่ยนไป
เลโอ
กูเตือนมึงแล้วนะ ว่าถ้ามึงไม่หยุดพูดอะ
อย่าโกรธกูนะ
อยากให้เธอรับรู้ทุกสิ่งที่ฉันเก็บอยู่ในใจ
นอนซะ
และหากเธอลองมาเป็นแบบฉันสักวัน
เฮ้ยมึงไปแกะกับไอ้เลโอนู่น มึงต้องใช้นะเว้ย เพราะพวกกูสั่งมาโคตรยากเลย
เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
ขอให้รักกันนานๆ ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้เลยนะ เป็นแฟนกันเป็นไงบ้างอะ
ก็ ไม่มีอะไรนะ มันอะหลงกูจะตายอยู่แล้ว
จะเสียผัวแล้วยังไม่รู้ตัวอีก
มึงหมายความว่าไงอะ
พี่เห็นพี่ภพคนนั้นปะเขาชอบพี่เลโอดิ ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ ไม่ใช่มั้ง
เลโอ ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
พี่ภพมีอะไรหรือเปล่าครับ
รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ไอเลโอ มึงรู้จักคนที่ชื่อว่าภพพานปะ
รู้จักสิ พี่ภพเขาเป็น เพื่อนของรุ่นพี่กูในคณะ มึงมาเป่าผมได้แล้ว
พี่ดูนี่
นี่มันอะไรอ่ะ
อะไรอะขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อย เชี่ย อะไรวะเนี่ย
มันคงตั้งใจส่งให้พ่อแม่พวกเราอะ
แกคิดว่าพ่อแม่สติดีที่ไหนจะยอมให้ลูกชายมาอยู่ข้างคนอย่างแก
มึงมีอะไรอยากบอกกูไหม
มึงว่า กูสัมสอนปะวะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่ากูนอนกับใครมาแล้วบ้าง มึงรังเกียจกูใช่ไหม
ไม่ กูไม่ได้รังเกียจมึง
แล้วมึงทนได้ไหม ที่คนทั้งมหาลัย จะมองว่าแฟนมึงล่านแค่ไหน
พี่เลโออะเห็นอะไรดีในตัวนางวะ ฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าไอพี่เฟียสเนี่ยมันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วัน
คราวนี้มึงก็แพ้กูอีกแน่ เร็ว นั่นแหละ
โอ้ย
แต่พวกเราดีต่อกันไว้ดีกว่านะเว้ย เพราะอย่างน้อยๆมึงกับกู ก็มีเมียคนเดียวกัน
มึงว่าไงนะ
มึงก็รู้
กูยังไม่ได้อาบน้ำ
ก็ไม่ต้องอาบ กูขี้เกียจลากคนเมาออกจากห้องน้ำ
เลโอ
ถ้ามึงไม่หยุดพูดนะ กูจะหาอะไรมาปิดปากมึงแล้วนะ
เลโอ
กูเตือนมึงแล้วนะ ว่าถ้ามึงไม่หยุดพูดอะ
อย่าโกรธกูนะ
นอนซะ